ตอนนี้นะฮะเราก็ได้เดินทางมาถึงที่ไร่คิงคองเขาค้อ
เฮ้ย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 มันโยกมันโยก
ไม่ต้องกลัวข้างล่างมีน้ำ
โอ้
โอ้โห
สวยมาก
วิวโคตรดีบอกเลยตรงนี้
วิวดีมาก
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับพวกเราสองคนที่ช่อง Billy Channel ค่ะ หลังจากทริปที่แล้วที่เราได้พาทุกคนไปพักที่เขาค้อไปเที่ยวที่ภูทับเบิก และตอนนี้เราก็ยังอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เรามีสถานที่ที่อยากจะแนะนำทุกๆคนนะคะ รับรองว่าถ้าใครได้มาที่นี่แล้ว จะต้องถูกใจใครหลายๆคนแน่นอนค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าที่นี่จะสวยขนาดไหน ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะฮะเราก็ได้เดินทางมาถึงที่ไร่คิงคองเขาค้อที่นี่เนี่ยก็เป็นจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งแล้วกันนะฮะที่แนะนำ
อ่า หลายๆคนมาคือแบบว่าห้ามพลาดที่นี่เลยนะ
ใช่ที่นี่นะฮะไม่ใช่ว่าแค่จุดถ่ายรูปอย่างเดียวนะครับก็จะมีอาหารด้วย
อืม ใช่มีอาหารตามสั่งแล้วก็มีคาเฟ่มีสวนดอกไม้
ใช่มีก๋วยเตี๋ยวนะครับผม
<laughs> กินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
ที่ขาดไม่ได้เลยโอเคเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมด้านในแล้วกันว่าข้างในอ่ะจะเป็นยังไงบ้างแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะลองสั่งอาหารกินด้วย
ค่ะ
นะครับผมว่ารสชาติอาหารจะเป็นยังไงบ้าง
โอเค
ประทับใจหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับไปกันเลยไป
จ้า ไปค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นเจ้าถิ่นของเรานะเป็นเจ้าถิ่นที่มาของคำว่าคิงคอง ได้นอนค้ำล้อรถไว้เพื่อกันล้อรถไหลนี่แล้วก็มีอีกสองตัวตรงนั้นนะ
เพื่อนเพื่อน นี่ ไร่คิงคองเขาค้อเดี๋ยวเราจะไปซื้อบัตรเข้าชมข้างในนะคะเพื่อที่จะพาทุกคนไปดูว่าข้างล่างอ่ะจะมีจุดถ่ายรูปสวยๆอะไรบ้างนะคะไป
นี่นะฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นที่ซื้อตั๋วของเราแล้วก็ทางเข้า
ซื้อตั๋วเข้าชมสวนนะคะ
ค่ะ
กี่คนดีคะ
สองค่ะ เท่าไหร่คะ
สี่สิบบาทต่อคนค่ะ
นี่ค่าเข้าคนละสี่สิบนะคะ
ใช่จ้า
นี่ ได้มาแล้ว เดี๋ยวไปดูข้างล่างกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ไป
อุณหภูมิของร่างกายปกติ โปรดสวม
อ่า
อุณหภูมิของร่างกายปกติ โปรดสวมหน้ากาก
ว้าว ดูดิ
นี่คือเราเข้ามาเราก็จะมาเจอนี่เลย คิงคอง
คิงคอง
ตอนนี้น้องหมิวเรากำลังได้ขึ้นไปแล้วเพราะว่าเมื่อกี้อยู่ข้างล่างบอกอยู่ว่าจะขึ้นไปให้ถึงขั้นที่สูงที่สุด ไปดิ
กลัว
ขึ้นอีก
มันมีอะไรค้ำปะเนี่ย
มีดิไม่ต้องกลัวมันกระดกหรอกบันไดอะ ได้ขึ้นได้
<laughs> กลัว
ไม่ต้องห่วงข้างล่างมีน้ำ
เฮ้ยมันจะมีหินก่อนนะมาดิหุยหุยหุย
ไม่เป็นไรเวลาลงอย่าเอาหัวลงเอาขาลงก่อนคอจะได้ไม่หัก
ตัวต้องมาอยู่ตรงนี้
อะไรนะ
เร็วๆหนูกลัว
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังถ่ายรูปแป๊บนึง อยู่เฉยๆนะ ตอนนี้นะน้องหมิวของเราได้ขึ้นไปข้างบนแล้วนู่นดูดูขอเสียงหน่อย
ว้ายเฮ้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 ยมันโยกมันโยก
ไม่ต้องกลัวข้างล่างมีน้ำ
มันมีหินก่อนเห็นไหมเนี่ย
นี่ข้างล่างมีน้ำอยู่ไม่ต้องกลัว
พอแล้ว
ลงมาดิ
แป๊บนึงดิ
แต่มันมีลงวิธีการลงแบบช้ากับแบบแบบเร็วจะลงทางไหนมันมี
หนูค่อยๆลงแบบ
ทางด่วนปะล่ะ
แบบของหนูดีกว่า
เฮ้ยมันมีทางด่วนอยู่จะลงทางด่วนไหมล่ะ
เฮ้ยหนูกลัว
นี่ทางด่วนก็โดดลงนี่ตรงนี้เลย
หนูกลัว
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆขยับค่อยๆค่อยๆขยับ
หนูกลัว
วันนี้นะ จริงๆตรงนี้ผม ได้ทำการวางแผนมาแล้ว
เธอจะฆ่าหนูเหรอ
เราจะเป็น เออ เราจะได้เปลี่ยนแฟนกันนะ <laughs> เราไม่ลงอะไรเดินเดินลงให้คนเหมือนคนลงบันไดดิ
มันน่ากลัว
ดูไปลงอะไรอย่างนั้น
<laughs> โถเอ้ย จิบจิบว่ะ
เนี่ย เออพูดดี
<laughs> นี่เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะมาดูพื้นที่กางเต็นท์นะคะเพราะว่าที่เนี่ยนอกจากจะมีร้านอาหารมีคาเฟ่เขาก็จะมีพื้นที่กางเต็นท์
ใช่
แล้วก็มีเต็นท์กระโจมให้เช่าด้วยค่ะ
มีที่พักให้ด้วยอะไรด้วยคือครบเลยใครที่มาที่เนี่ย
ใช่ แน่
ตรงนี้ก็จะเป็นลานกลางเต็นท์
ใช่ อันนี้น่าจะเป็นลานกางเต็นท์สำหรับคนที่เอาเต็นท์มาเองหรือเปล่า
ใช่
แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเต็นท์กระโจมที่เอาไว้ให้ลูกค้าเข้าพักนะคะ ทุกคนดูวิวสวยมาก
คือวิว ไปไปไปเดี๋ยวเราเราพาไปดูที่แท่งกระโจม
นี่นะคะก็คือเป็นเต็นท์กระโจมนะคะสำหรับลูกค้าเราจะให้ทุกคนมาดู
ดูวิว
ว่าถ้ามาพักที่เนี่ยจะได้วิวขนาดไหน
เน้นวิวเน้นวิวเลยตรงนี้ ไม่มีคนอยู่นะ
ไม่มีไม่มี โอ้
โอ้
สวยมาก
ดูดิ ความลึกจากน้ำทะเลนี่ต้องมี สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ฟุต
<laughs> ใช่เหรอ
ไม่รู้มัว
แล้วก็นี่อยู่ติดกับกังหันด้วยค่ะ
นี่ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกังหันนะวิวโคตรดีบอกเลยตรงนี้
วิวดีมาก
ลุงนี้เรามาพักตรงนี้ดีกว่านะ
เออ
ดูดิ
ดีมากอ่ะ
คือ มันเห็นเห็นภูเขาแบบเป็นพาโนรามานะมันคือซ้อนซ้อนซ้อนกัน
ใช่ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นที่พักหรือเปล่า
ใช่
เป็นบ้านหินอะ
บ้านหิน
เหมือนฟินโตนอะ
อ่านี่ดู
โห
คือสวยไปเดินเราเดินไปดูตรงนู้นดิ
ไปอ๋อ อันนี้เต็นท์ยี่ห้อเดียวกับที่เราพัก
ใช่
ดีอะ
รู้สึกว่าข้างล่างจะเป็นห้องน้ำหรือเปล่า
น่าจะใช
เออ่ ทุกห้องน่าจะมีห้องน้ำในตัว
ก็คือข้างล่าง
ใช่ข้างล่างจะเป็นห้องน้ำ
อืม เดี๋ยวเราไปดูมุมถ่ายรูปสวยๆของที่นี่กันดีกว่าค่ะ
สำหรับตรงนี้นะฮะใครที่ชอบแนวแบบว่าเป็นที่พักเหมือนแบบมนุษย์หินนะใช่ไหม
ใช่
มนุษย์หินฟลินสโตนแล้วก็ดูวิวเดี๋ยวจะซูมวิวให้ดูวิวด้านหน้าแบบสุด
สุดอะ
บอกเลยว่าใครที่กำลังหาที่พักที่เขาค้อนี้นะแนะนำที่นี่เลย
ใช่แนะนำที่นี่คือมันครบครันมากๆ
ไล่
ไร่คิงคองเขาค้อ
ที่พักดีแล้วก็ชอบวิว
ใช่
ไอ้ที่พักอะผมยังไม่เห็นข้างในหรอกแต่คือแน่ๆที่แน่ๆคือวิว
ใช่วิวดี
วิวสวยแล้วก็สูงมาก
ที่ถ่ายรูปเยอะ แล้วก็เขามีร้านอาหารมีคาเฟ่
โอเคไปเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า
ปะนี่นะคะจะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ นี่ แล้ววิวสวยๆ มาแล้
มีอาหารมาเสิร์ฟแล้วครับคุณลูกค้าครับ
ว พนักงานหน้าตาคุ้นๆน่ะ
นี่เลย
คือ
อันนี้เป็นกระเพราหมูสับนะ
ไหนดูซิ
กระเพราหมูสับ
ว้าว
ส่วนตัวนี้เป็นผัก
นี่คืออะไรคะ
ผัดพริกสด
โอเค
ผัดพริกสดจานละเจ็ดสิบบาท
อ๋อ
จานละเจ็ดสิบบาทนะฮะ
โอเค
เดี๋ยวเราจะไปชิมรสชาติกันว่าผ่านหรือเปล่า
อืม
นะครับ
โอเคค่ะ
มากินบนเขาราคาประมาณนี้แหละเป็นเรื่องปกติกว่าเขาจะขับรถขึ้นมาจากบนเขาได้นะต้องเติมน้ำมันเท่าไหร่ใช่
อ่า
กว่าจะเอาไก่เอาหมูเอาผักขึ้นมาน่ะวิ่งจากสี่เมืองราชบุรี
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่หรอ
แถวนี้ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวมันไม่อร่อยโอเค
โอเค
จะขอรับประทานอาหารก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปเจอกันทุกคนครับบาย
ไป ค่ะ
ตอนนี้นะฮะเราก็ได้ทานข้าวทานอาหารเรียบร้อยแล้วก็เข้าชมเรียบร้อยแล้ว
อืมฝากที่นี่ไว้ด้วยนะคะ
ครับผมกับ
ไร่คิงคองเขาค้อค่ะ
ใครที่มาเพชรบูรณ์ต้องไม่พลาดนะกับที่นี่เลยนะครับอีกสถานที่หนึ่งจริงๆเป็นที่พักที่แบบว่าคือสวยอ่ะคือคือถ้าเราไม่เจอที่พักที่มาก่อนหน้านี้นะ
อืม ค่ะ อืม
ต้องมาที่นี่บอกเลย
เพราะว่าที่เนี่ยคือแค่เรามาเดินดูใช่ป่ะ คือมันมีทั้งที่พัก
ใช่
มีคาเฟ่ มีร้านอาหาร คือมันครบอะทุกอย่างมันครบอยู่ที่นี่หมดแล้วที่เดียวอะ
แล้วมันอยู่ที่แบบที่สูงอ่ะชอบชอบอย่างเดียวเลยคือยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งอากาศดีนะ
อืม บรรยากาศดีมาก
แล้วคือด้านหลังเราเห็นไหมเป็นพวก
ทุ่งกังหันลม
อ่าทุ่งอาหารเราคือเดินไปนิดเดียวไม่ต้องขับรถไปก็ได้
ใช่
นะครับ
ก็ฝากที่นี่ไว้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะต้องกลับแหละ เดินทางกลับก่อน
ได้ก็ยังไงใครใครที่ชอบคลิปเราก็เหมือนเดิมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนความสนุกของพวกเรา
ได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ถ้าใครชอบหรือว่าสนใจที่พักที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะทุกค
ครับผม ครับไป
น ไป
ไปครับ
บ๊ายบาย
Have you ever met someone you could not get mad at?